ที่พระองค์ท่านทรงบอกว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม อันนี้มันมีความหมายลึกซึ้งมากนะครับเพราะว่า ถ้าเผื่อทุกฝ่ายได้ยึดแนวทางอย่างนั้นเนี่ย เราก็จะมีสังคมที่ดีที่สุดพระองค์ท่านต้องทรงอดทนอย่างยิ่งเลย ท่านอยากจะทำอะไรท่านก็คงทำตามอำเภอใจของท่านไม่ได้ ท่านก็ต้องปล่อยให้ทุกอย่าง เจ้าของประเทศประชาชนได้ดำเนินการไปตามครรลองคลองธรรม ทุกคนอาจจะเกลียดกันนะครับแต่รักพระองค์ท่าน เมื่อมีพระองค์ท่านอยู่ก็สามารถสยบเหตุการณ์ต่างๆทุกอย่างยอมหมดสงบหมด นี่คือ โชคดีของชาวไทย